คุณแม่ถามอีกว่าตอนนี้เขาหงุดหงิดง่ายพยายามฝึกไม่ให้เขาถือของติดมือพอถือแล้วไม่ค่อยสนใจทำอะไรเลย เลยเอาไปแอบนะคะคือถ้าเขาถือของติดมือไม่ได้มีปัญหาว่าถือหอบหิ้วตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ห้ามนะคะแต่ถือของติดมืออันนั้นมันเป็นของเล่นชิ้นโปรดเขาอะ ทุกวันนี้เรายังติดมือถือกันเลยนะจริงไหม <laughs> เด็กเขาจะมีของเล่นชิ้นโปรดที่เขาจะถือไปถือมานะคะเราเล่นร่วม ลูกชอบตัวนี้เหรอโหมันเท่มากเลยเนาะ ชอบรถคันนี้เหรอชอบเสือตัวนี้เหรอมันเท่เนาะโหมันดุไหมเนี่ยหรือมันเป็นแมวเชื่องเชื่องแล้วก็คุยกันไป เขาก็จะได้รู้สึกว่าอุ๊ยเราก็ชอบของเล่นชิ้นเดียวกับเขาเหรอ คุณแม่ก็ชอบเหมือนกันเหรอ คุณแม่ก็เป็นพวกเดียวกันกับเรานะเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นการเป็นพวกที่ดีขึ้นนะคะ คราวนี้ถ้าอารมณ์เสียนะส่วนมากเราจะบังคับเขาเยอะใช่ไหมจริงๆกฎเกณฑ์ทำได้เด็กฝึกกำกับตัวเองทำได้หมดนะคะแต่เพียงว่า เขาอาจจะพยายามสื่อสารกับเราแล้วแต่เราไม่ตอบรับหรือเราไม่เข้าใจหรือเราพยายาม ยัดเยียดความรักของเราให้น้องเกินไปไหมนะคะเราจะต้องดูว่าการที่เราพยายามจะให้เขาอะ พอดีไหมเขารู้สึกว่าเขามีความสุขไหมหรือสีหน้าท่าทางที่เรากำลังเล่นกับลูกกำลังจะฝึกลูกเนี่ยเรามีความสุขไหม ลูกทำไม่ได้ลูกหงุดหงิดงอแงลูกไม่ไหวอยู่แล้วเราก็พยายามว่าต้องได้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำไม่ได้นะคะก็กลายเป็นว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะคะ ขอยกตัวอย่างน้องแพรวนะคะน้องแพรวคุณแม่ก็มักจะพูดเสมอนะคะว่า ตัวอย่างที่ยกขึ้นมาเนี่ยคือทุกๆบ้านเขาอนุญาตแล้วนะคะ ไม่ใช่คุณแม่แพรวนะน้องแพรวเนี่ย คุณแม่เขาบอกว่าจะทำการบ้านทีไรไม่ยอมทำร้องไห้งอแงแม่ก็หงุดหงิดโมโหเพราะว่าอยากให้ลูกทำได้ใช่ไหมคะ คราวนี้ครูแหม่มก็เลยเปลี่ยนวิธีดู มันเหนื่อยเหรอลูกตรงไหนตรงไหนมันยากใช่ไหมยากตัวไหนไหนแม่ช่วยดูโอ้ถ้าเขาเขียนกอไก่มา10ตัวแล้วมีกอไก่ตัวหนึ่งที่สวยมากเลยเราบอกตัวนี้มันสวยมากเลยลูกกอไก่ตัวนี้มันสุดยอดจริงๆทำไมลูกเขียนกอไก่ตัวนี้สวยมาก ชมในสิ่งที่อยากได้ชมในสิ่งที่ลูกทำได้ดีแล้วเขาจะรู้สึกว่า ฮะ เฮ้ยเราก็มีตัวที่เขียนสวยเหมือนกันนี่อุ้ยแม่ชมแม่รักเราเราเก่งเขาก็อยากจะพยายามทำมากขึ้นแต่อย่าลืมพูดความรู้สึกลูกด้วย มันยากเหนื่อยใช่ไหมลูกเหนื่อยมากเลยเนาะอ่ะเขียน2ตัวนี้เสร็จเราไปเดินเล่นกันเราไปปั่นจักรยานกันเราไปกินขนมกันอ่ะพูดไปอะไรที่ทำได้อย่า อย่าหลอกลูกนะ สัญญาอะไรก็ให้ทำได้จริงๆนะคะ